อ่ะ ไปเลย ตรงข้างหน้า แซบ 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 ตรงข้างหน้า
มาถ่ายได้ครับ มาใกล้ๆ ได้ครับ มีควาญ
อีนี่เหรอมั้ง
มีเจ้าของมาถ่ายได้ครับ นี่มาใกล้ๆ นี่
ว่านี่รวยรวยรวย
มาใกล้ๆ มาเลย มาเลย เข้ามาเลย
วนรถมาข้างหลังครับ มันตื่น
เข้ามาเลย เข้ามาเลย
โอ้ นั่นแหละ นั่นแหละ
ไปไว้ที่ละคันที่ท้ายนั่น
คนยืนน่ะขาสั่นแล้วล่ะติ
ได้ ได้ เข้ามาเลยครับ
เอาพุ่งเนี่ย โอ๊ย เอาพุ่งลงเนี่ย โอ๊ย ไป ไป ไป
ได้หรือเปล่า เอามาลง เอามาอย่างนี้ เอามา อยู่ด้านหลัง
เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย มาเนี่ย มาข้างๆ เนี่ยครับ มาเลยครับ จับได้ครับ จับได้ ระวังรถนะครับ รถมา
นั่ง นั่ง
โอ้ย เห็นเลย เน็บ โอ้ เน็บ เน็บง่าบุญ
แม่นให้เพิ่นค่ายาค่าหยังเนี่ย
เออ รถเด้อรถระวังรถ
มาเด้อผู้ใดที่บริจาคให้เพิ่นข้าว
มาถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
มามา
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ฮะ
มาเลยมาเลย
ใจดีเนาะใจดี
ใช่รถ รถออก รถกระจก
เอาเพื่อนไปจับมือมันจะได้ไหน
ก็พี่ปองผูกเรียบร้อยครับ กินสบาย
เขาไปใกล้ๆพุ่นเอาน้ำนี่ละเนาะ อากาศดูดีลูก
ต่อไปจอง ประมาณดม
พรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะพรุ่งนี้ แบงค์ร้อยก็เอาเด้อแบงค์ร้อยเก่าๆก็เอา พี่แสบแบงค์ร้อยเก่าๆก็เอาเนาะ
ตุ๊กตา แต่ย้อย
เอามองนี้แล้วครับเอามองนี้แล้วเดี๋ยวมองหันมันตั้งโค้งรถมาตอนนี้ละ
แม่เดี๋ยวลงไปพูน
โอ้เดาลงไป
นี่อันนี้เรื่อง อะไรนะพักไฟ
อ๋อแผ่นบังไฟ โอ้โหบ่อยู่กับเพลิงหมดเลยนี่ นี่บัตรขนาดไหน
แล้วอุปกรณ์อ่ะ
นี่ถอคอ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่บ้าน
ม่วง
อะไรนะ
บ้านอะไร
ตำบล อะไรวะสักอย่างเนี่ยอยู่อำเภอม่วง30นะ FC จังหวัดอุบลนะครับเป็นครั้งแรกที่มาที่นี่นะ
ตอนเดิมนะ ฮะ
จากเลย
No No กระเป๋าตรง
ตอนนี้ก็พี่เอกสิทธิ์อยู่ที่ อุบลใน FC นะครับมากัน4เชือกก็มีเอกสิทธิ์ปองนะฮะ แดนสยามแล้วก็พาโชคใน FC ก็ มาเป็นกำลังใจให้นะครับถอยเนี่ย ถอย นะครับ ก็คือถึงที่เรียบร้อยแล้วไม่ไกลไม่ไกลจากสุรินทร์นะฮะ แต่พี่แดนสยามนี่แหละมาจาก อยุธยานะ ดัตยูเลย ดัตยูพอดัตยู นะครับ ดูตัวพี่เอกสิทธิ์ยาวมาก ช่วงนี้อ้วนนะ FC ตั้งแต่ไป สุพรรณมานะนี่ <laughs> นะครับ ส่วนพี่ป๋องอยู่นู่นใน FC นู่น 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 ยังสมทบอีกสองเชือกนะ ก็ไม่เป็นไรนะ FC ก็สบายสบาย อยู่อำเภอม่วง 30 เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เขาดูว่า เออ ต่ออยู่ ลุง อันนี้บ้านอะไรครับ อันนี้ บ้านหนองหลัก ตำบลอะไรครับ
ตำบลเหล่าบก อำเภอม่วง 30
เหล่าบก
ครับ
ตำบลเหล่าบก
ครับ อำเภอม่วง 30
อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบล จังหวัดอุบล โอเคครับ FC มาติดตามได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ